E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ช่วงนี้เก็บผ้าเช็ดหน้าได้นี่ก็อาจจะรู้สึกว่าเออเปียกๆนิดนึงนะ
ครับ น่าจะแฉะ
เพราะว่าน่าเช็ดเหงื่อกันเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ครับ
ก็อย่างที่ถามคุณผู้ฟังไปว่า เอ๊ะตอนนี้ feel like กันเท่าไหร่มีคนบอกว่าเท่าไหร่นะพี่กวงเมื่อกี้บอกว่า
สามสามสิบห้า อะครับ
เออสามสิบสี่ feel like สี่สิบสาม
อา อา
เหมือนกับลอตเตอรี่เลย
แถวบางแค
สามสิบสี่ สี่สิบสามอย่างนี้นะอารมณ์ลอตเตอรี่ลองคิดเอาดิว่าถ้าสามสิบเจ็ดแล้วเปลี่ยนเป็นเจ็ดสิบสามได้ตายนะ
อืม อืม
เอาสักนะสี่สิบสามนี่หนักนะก็เลยเข้าไปดูกันว่าเอ๊ะตกลงยังไงเพราะว่าบางบางโทรศัพท์บาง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 ประเภทของโทรศัพท์
อืม ๆ
อุณหภูมิสามสิบห้า feel like สามสิบหกไม่ตรงกับของชาวบ้านเขา
อืม
นั่นคือช่วงเวลาประมาณบ่ายสองกว่าๆด้วยนะคะที่เขาบอกเป็นช่วงที่เขาเตือนอ่ะ
ครับ อืม
ก็จะไม่รู้ตัวไงเพราะถ้าเรากดไปดูเราจะไม่รู้เลยว่ามันตรงหรือเปล่าถูกไหม
อืมใช่ครับ
ในขณะที่เข้าไปดูใน AccuWeather นะคะวัฒนาช่วงเวลาสี่โมงเย็นเป็นช่วงเวลาที่แดดมันคล้อยแล้ว
ใช่ครับ
ก็ต้องบอกว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่สามสิบสี่องศานะคะแต่ real feel เนี่ยคือสี่สิบก็คือความรู้สึกตอนนี้
อืม
น่าจะสัมผัสความรู้สึกความร้อนอยู่ที่สี่สิบ
อือฮึ
จะบ้าสี่สิบนี่หนักนะ
ร้อน <chuckles>
ร้อนมันร้อนเป็นไฟ
อืมขึ้นเลข สี่ แล้วก็ร้อนแล้วอะ
ไม่ใช่อายุนะ
ไม่ใช่อายุอะอุณหภูมินี่แหละครับ
คือคืออุณหภูมิขึ้นเลขสี่เนี่ย
อือฮึ
เยอะแล้วถ้าอายุเราเลขสี่แล้วไปเลขห้าแล้วเจออุณหภูมิแบบนี้แล้วเรามีโรคประจำตัวอยู่ด้วยเป็นเป็นทุนอะ
อืม อือฮึ
ไม่ได้ใช่เรื่องง่ายนะคะคุณผู้ฟังก็เตือนกันไว้สักนิดหนึ่งเราไม่แน่ใจว่าวันสองวันนี้จะเจอกับภาวะอย่างนี้เยอะหรือเปล่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ช่วยได้ก็คือการจิบน้ำเลือกเครื่องดื่มที่เหมาะสมถูกปะ
ใช่ครับ
เครื่องดื่มที่เหมาะสมมีผลมากนะคะ
อืม
อย่างบางคนอาจจะบอกว่างั้นวันนี้ไม่ต้องกินอะไรมากก็เอาถ้าถ้าพูดถึงน้ำก็อาจจะเป็นน้ำแล้วขอเติมน้ำแข็งนิดนึง
อืม
ก็ได้นะบางคนก็เลือกน้ำอุณหภูมิห้อง
ถูกต้อง
ก็ยังคงได้อยู่บางคนเลือกน้ำที่เป็นน้ำหวานเพราะต้องการความสดชื่น
อืม
ก็เอาพอประมาณอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่นแล้วตอนนี้มัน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 ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวนะคะก็เรียกได้ว่าจริงๆอ่ะอยากจะชวนคุยเรื่องอื่นแต่สิ่งที่สะดุดยังไม่พร้อมชวนคุยเพราะเหมือนคุณผู้ฟังบางคนบอกว่าตอนนี้หน้าจอไลฟ์ทางเว็บไซต์ดูไม่ได้เหรอคะเดี๋ยวจะลองเข้าไปดูให้กันละกันขอบคุณคุณผู้ฟังสำหรับการติดตามแล้วก็เมื่อดูไม่ได้ในที่หนึ่งก็ย้ายมาดูในแอปพลิเคชัน
ใช่
A-Time ฟังฟินซึ่งยังฟังได้ตามปกติขอบคุณมากๆเลยนะคะก็เรียกได้ว่าเดี๋ยวจะลองเช็คกันดูค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มสุกี้พันท้าย ยอดขายอันดับหนึ่ง อร่อย คำไหนคำนั้น และยาอมและสเปรย์แก้ไอ ตราตะขาบ ห้า ตัว ชุ่มคอ ละลายเสมหะ
มากันทุกวันอังคารนะคะ เรียกได้ว่าเราจะมีแขกรับเชิญมานั่งตรงนี้ ต้องพูดให้จบให้ครบก่อนเวลาเราพูดอะไรแบบนี้ในช่วงอย่างนี้พี่กวางคุณผู้ฟัง ถ้าเราพูดว่ามากันทุกวันอังคาร เดี๋ยวคนที่ไม่ได้เชิญ จะมา แล้วแถวเนี้ยดกด้วยไม่อยากจะคุยถูกป่ะ
พูดไปแล้วเขาบอก "อ๋อ ได้สิ
อ่าเดี๋ยวอังคารหน้าเรามาอีกเงี้ยไม่เป็นไรเราไม่ได้หมายถึงพวกเธอ
<chuckles>
พวกเธออยู่ในที่ที่พวกเธอต้องอยู่
อืม
เธอไม่ต้องไปตรงอื่นอ่ะอย่าลืมนะคุณผู้ฟังเวลาไปวัดอะไรเงี้ยบางคนเขาก็แบบว่าถือใช่ป่ะ
ใช่ครับ
เขาก็ต้องพูดอย่าพูดภาพใหญ่
อืม
ว่าแบบไปกลับ
อา ทุกคนกลับ ไม่ได้ ๆ
นับดีๆ เอ่ยชื่อ
<chuckles>
ของอย่างนี้คุณผู้ฟังบางคนอาจจะบอกพี่ก็เพ้อเจ้อ
อืม
บางทีคุณผู้ฟังบางทีบางเรื่องก็อธิบายไม่ได้ป่ะ
ครับ
บางเรื่องมันก็อธิบายไม่ได้เมื่อวานยังไม่ได้กินกาแฟอยู่เลยพี่กวางบอกโอ้คงมีใครชงกาแฟใครจะชงกาแฟนี่มันต้องเปิดโรงคั่วแล้วก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ฟังเราก็ไม่บอกเราก็ไม่รู้หรอกมันก็คิดถามว่าเราชอบคิดเป็นวิทยาศาสตร์อยู่แล้วป่ะ
อืม อืม ใช่ครับ
แต่บางทียังหาคำอธิบายแบบวิทยาศาสตร์ไม่ได้เพราะฉะนั้นติดตามกันได้ทุกวันอังคารสองทุ่มถึงสี่ทุ่มกับอังคารคลุมโปงนะคะคุณผู้ฟังใครพลาดเมื่อวานไปย้อนหลังหรือย้อนไปหลายหลายครั้งหลายอังคารก็ได้ติดตามพร้อมๆกันกับยืนหนึ่งเรื่องความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์อร่อยคำไหนคำนั้นยาอมและสเปรย์แก้ไอตราตะขาบห้าตัวบรรเทาอาการไอชุ่มคอละลายเสมหะค่ะ
อังคารคลุมโปง X.